Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่างบรันเกตออฟิศและลิริคัลโมนาสเทริโอสายไครินะคะ
เออผิดดิรีบ โอ้ย
อันนี้คือเริ่มเลยไหม
น่าจะ เริ่มเลย
โอเค
เยี่ยวหรอก
เริ่มก่อนเริ่มหลังยังไง
ยังไงดีครับ
ฝั่งฉุกแหละ ขอเริ่มก่อนถ้าเป็น
ให้มันเริ่มก่อน
ทิ้ง ไว้ ออก เอาสภาพเพจผ่านเลย
ดีหน่อย
ท็อปห้า
รีบ
ไม่เจอรันเทคแวนต่อเลย
ตัดสี
แปด
รับเลยไม่กันหนึ่งแดม สแตนดอ ทิ้งหิวไลท์ แพ้ขึ้น ข้อสกิลคว่ำล่างมือจวนหนึ่ง
บอกว่าเอาเรื่อง
หมื่นเดียว ดูก่อน ไว้ล่างไว้ล่าง
18
ไม่เข้าไม่เข้า16,000แวนตี้ยกเหลี่ยมไลเช็คต่อพลังหนึ่งอย่าง พันเทิร์น
ได้
อืม
หมดเลย ใช่ เล่นเป็น
โคตรจว
ไม่ หาว่ะ
15ครับ
พี่แมนรับเลย หนึ่งแดม ขนมปัง อุดทนได้แอนดอร์ ทิ้งไลท์
ครับผม
ก็สกิลความลากจวนหนึ่ง16,000แวนดูกล้อง ไว้ล่าง18,000แวนดูกล้องไว้ล่างไว้ล่าง แวนตี้โซบาสยกสอง
สอง ไม่กันครับ
สองได้เช็ค โอเวอร์จวน ร้อยล้าน ก็ไม่มีอะไรหนึ่งแบบผ่านเดิน
ที่เด็กอ่ะ
ลองแล้ว ออฟฟิศ
เยี่ยไม่ได้ก่อนไม่ว่า
โซนหนึ่งจุดหนึ่ง
เดี๋ยวพาไปเล่นเสร็จเดี๋ยวพาไป
18
สองลูก
คิว ข้าง ข้าง สองคิ
เท่าไหร่
สตาร์ทที่38 48 58 58บวก3เป็น63
อันนี้กดบวก15,000เนาะ
กดบวกแล้ว
โอเค PG เลย ทิ้งเป็นเกมหนึ่งแบบนี้
เจอผ่านเลย
stand and draw ride
หนึ่ง
call สองใบ โอเค ลงบวกห้า ลงบวกห้า อ่ะตีเลยผล over 43,000ดูก่อนไว้บน
เข้า
43,000 25,000
ตีแวนตีเดียว
แปด
แวนตี้
ห้าเวฟ
ยกสองลงสองยกหนึ่งใบ ยกสองใบ ลงสองตัว ลงหนึ่งตัวลงสองตัว
ครับ
ครับนะ สองตัวอ่ะแบบนี้ skill call soul
เมื่อตีนี้ระเบิด
คนไหนคนนู้นคนหลัง
ระเบิดตัวเองระเบิด
คนหลังโดดลงช่องว่าง
คนหลังโซลุกใช่ไหมครับ
โดดลงตรงนี้
โอเคโอเคแสงจุดครับแสงจุด
โอเคสามได้เช็ค front heal ไม่ได้ พลังนี่ได้เช็ค front
แปดข้าง ออเดอร์การได้เลย
พลังนี่ไป ได้สอง front แป๊บนะ18 18ลงใหม่5,000 5,000 28ได้ front สอง front 38 48ผล over 68,000ฝั่งนี้ ตัวลงใหม่อันนี้ลงเก่า18 18 boost บวก5 23 33ไอ้28ได้สาม trig 53 73อ่ะดูกล้องไม่ใช่อันนี้ตีดูกล้อง ไว้ล่าง
ไหน
มาเลย
เฮ้ย20
15,000
33
รับเลยไม่กัน หนึ่งแดม PG
35
อันนี้อ่ะ
เท่ากันเท่ากัน
25
เท่ากัน
25
ผ่านเลย
Stand and draw เอาแค่นี้20ผลโอเวอร์
28
บุตตี23บวกอีก20,000 43ดูกล่องไว้บน
ฮิวพลังครับดึงได้
แวนตี ยก2ลง2สกิลความยก แวนบวก5 24ได้ผลโอเวอร์34ไลฟอนสเกิลแล้วเช็คบอร์ด
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับนับให้หน่อย
ฝั่งนี้ ตัวลงใหม่ตัวลงใหม่ ไม่อันนี้เลนนี้ลงใหม่
ครับ
23ฟอนต์33 53ลงโอเวอร์
53เท่าไหร่
ฝั่งนี้20อันนี้28 33 53 63 63
ครับ
43ตีนี่ ตีนี่ดูกล้องไว้บนผ่านเลย
โซชาร์จสอง ถือโซทิ้งหนึ่ง คอเงา เก็บ
เอาเลย
มือกี่ใบครับ
2 4 6 6ใบ
หกใบ 25 25เริ่ม30,000 38
ปล่อยเลยขี้พลังแวน
23
23 33 43โอเค48มิด
มิด ออกข้าง หนึ่ง ขอดูหลุมได้ไหมครับ ขออนุญาตครับ
พีจีในแดมใบหนึ่ง
25 35 45 สอง
ทีวีไม่ใช่
อ่ะ ฝั่งนี้ตี ฝั่งนี้ตีอยู่ที่28รวมผลโอเวอร์ ตีแวนดูกล่องไว้ล่าง43ตีแวน ยก2ลง2สลับเลน
ตีใส่18ได้13
นี่เช็คเลย
29 3ได้เช็ค ไม่มี1แดม
นี่ตายแล้ว มืออีกใบเหลืออะไรครับ
ได้ฮิว
โอเค
ไม่ตอนตีมาได้ฮิว
บวก5,000 25บวก25 35
แตกไพ่สามสามสาม
ตีได้ชุบห้าเนี่ย บอกอะไร
อินเตอร์เซ็ปอะไร
ไม่มี
เพื่อนมันสามารถพอ หมาห้าใบอยู่
สุดท้ายเข้า ตบสามเกมเลย
อ๋อยังตีไม่ได้ ต้องมีห้าใบหรือมากกว่าถึงจะตีได้ต้องมีหกใบขึ้น มันบอกห้าใบหรือต่ำกว่าจะตีไม่ได้มันไม่ได้บอกห้าใบหรือ
ขาดเกอร์ใบหนึ่ง ถ้ามีเกอร์น่าจะรอด
โอเวอร์100 ล้านแวนนะ
เหี้ย
แวนนะอยู่อ่ะ กินได้
เหี้ยปล่อย
บ้าตายตายเอ้ย
100 ล้านนะ
เอาใหม่ พี่ครับ เรียบร้อยแล้ว
พลังข้างนี้
อยากได้แดง
ยิงไม่ได้ห้าแดม
ไม่ได้
45,000
45,000
อันนี้ไม่ได้อันนี้45,000อันนี้48,000
45,000
ตอนนี้ ตีได้
อันนี้ไม่ใช่ 48,000อันนี้ไม่ใช่48,000อันนี้53,000
แปด
แต่ว่า
แปด
ตาย
ตีใคร
แล้วแม่ง
แปด เท่าไหร่
30,000 40,000 ค่าอันนี้เท่าไหร่นะ
45,000อันนี้53,000
53นะยังไงมา
เท่าไหร่
30,000
30,000 43,000 48,000เอ้ยตัวนี้40,000
45,000 45,000
เอ็มตัวเลือกเจอ อ่ะมีสี่ใบแล้วไปเอ้โอ้ย
53,000ครับ
25
จังหวะที่คอมที่หายเลย
ใน เทโผ ขอ20,000
นะ
เอาไปเลยเอาไปเลย เป็นการแรกที่กูยืนได้ขนาดนี้
ที่มูลสามตัว
แค่นี้
เริ่มมาแล้วก็ได้ญี่ปุ่นแค่ตัวเดียวแล้วก็เป็นรอบแรกที่ได้สามตัว ก็แบบ
19แบน
เอาไปแล้วเหมือนตาเมื่อกี้ทิกเกอร์ขึ้นมืออย่างเดียวไม่มีตัวเล่นไม่มีอะไรเลย
มันทำอะไรได้
จะทำให้ไหนครับหมายถึงไอ้
ไปหลังอ่ะมันทำอะไรได้
เบอร์อะไรชนะ